สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีวิธีการทำภาพขอบฟุ้งหรือภาพเหมือนฝัน โดยใช้โปรแกรม Photoshop มาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเปิดโปรแกรม Photoshop ออกมาค่ะ และให้คุณไปที่ไฟล์ คลิกตรงที่ Open ค่ะ หลังจากนั้นให้คุณเลือกภาพที่คุณต้องการ เมื่อคุณได้ภาพที่คุณต้องการแล้วให้คุณลากเมาส์มาที่ Open ค่ะ ขนาดรูปที่ดิฉันเลือกดูเล็กไป เดี๋ยวดิฉันจะขยายให้ใหญ่ขึ้นค่ะ เพื่อที่คุณจะได้เห็นได้ง่าย ให้ให้คุณมาที่กล่อง layer และให้คุณใช้เมาส์ลาก layer มาตรงที่กระดาษพับ และคุณจะได้ layer เพิ่มอีกหนึ่ง layer หลังจากนั้นให้คุณลากเมาส์มาตรงที่กล่องเครื่องมือค่ะ ตรงรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ให้คุณคลิกตามลงไปค่ะ และให้คุณลากเส้น ของรูปให้ได้ขนาดของรูปตามที่คุณต้องการค่ะ เมื่อคุณลากเส้นได้แล้ว ให้คุณเลื่อนเมาส์มาที่ Select และลากเมาส์ตามลงมาค่ะ ให้คุณมาหยุดตรงที่คำว่า Modify และให้คุณลากเมาส์ต่อมา ให้คุณมาหยุดตรงที่ Filter หลังจากนั้นให้คุณคลิกเมาส์ตามลงไปค่ะ ให้คุณมาตั้งค่า Filter Radius ให้คุณตั้งค่า สิบสอง และให้คุณคุณกดตรงคำว่าโอเคค่ะ ถ้าค่าตรง Filter Radius มาก ขอบของรูปคุณก็จะฟุ้งมากค่ะ เมื่อคุณตั้งค่าได้แล้วให้คุณกดคำว่าโอเค หลังจากนั้นให้คุณกลับไปตรงที่ Select อีกครั้งหนึ่ง ให้คุณคลิกตามลงไปค่ะ และให้คุณลากเมาส์มาตรงคำว่า Inverse และให้คุณคลิกตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณกด Delete และให้คุณลากเมาส์มาตรง layer ด้านล่าง layer นี้ค่ะ ให้คุณปิดตา layer ด้านล่าง หลังจากนั้นให้คุณรวม layer ทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียว ให้คุณคลิกเมาส์มามาที่ Layer และให้คุณลากเมาส์ตามลงมาค่ะ มาตรงคำที่ Flatten Image และให้คุณคลิกเมาส์ตามลงไปค่ะ ให้คุณกดคำว่าโอเค และนี่นี่คือภาพขอบฟุ้งหรือภาพเหมือนฝัน ที่เราได้มาค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ